จักเพลงหยังเนี่ยพี่น้องทุกคน FC อยู่นี่บ่ว่าจิตพ่อเหียนพ่อมองพ่อใดเดาว่ามันร้องเพลงไหนจะเนี่ยเพราะว่าดนเพราะว่าดนตรีบ่ได้ยิน
จัก
กังไม่บาบ้ากังมาลูกสาว กัง โอดังว่าเมืองถุงเมืองถุงว่าหกน้อยใจไปมันเก่ง นี่แดงว่ามันแทงอย่าอีแดงใจมันมุ
เพลงไหนวะ
อำนาจว่าผล มันดมมาเบื่อหักน้อย หักบ้านต้นโนนทาน ปันหักการอนาสัญญา รักตะจัน น้องมา น้องมา จะเป็นยาน
โอ้
ทุกบ้านน้องไปที่สุข
พี่น้อง
ไป ลุก
พ่อเดาได้บ่พี่น้องผู้ฟังอยู่ทางนอก FC นั่นน่ะว่าเพลงหยังเนี่ย
มีอยู่นี่
บอกซอยผมในเพียงพี่น้องเอ้ย
มีสามขาด ไปเลยอย่าแบ่ง ออกกา ระบาหานทุ่ง
แม่นเพลงหยัง
แม่จะถึง เริ่มแล้วต้นนอน
เดี๋ยวลองจบก่อนเฮาจังถาม
สามดอก มันดอสอ ออกปาลัก ลา
โอ้ตัวนี้คือจะเป็นจังหวัดเขาเศร้าร้องเนาะไม่ได้เต้นเนาะ
มามากัง มาไหวมากังมาคนเฝ้า สน มาพ้นบางสันวนปันเนื้อลาหัวน้อย มาน้อยใจบ้างนอน บ้างหัวปอนมาลูกแก้ว
ป้า
สัญญาว่าฮีแดง
เอ้าคือว่าสัญญาหีแดงกัน
ไอ้น้อง
เพลงอิหยังบ่มีจริงๆเลย
นี่เราแปลว่าออกอยู่
โอ้ยกูจักคำว่าหีแดงนั่นมัน
แปลว่าออก
เปลี่ยนหัวแล้วเนาะ
มากัง
เดี๋ยวลองเพลงจบนี่ผมจะถามมึงว่าเพลงหยัง
ว่าละพง พงบ้าลาน ปันละพงเพลงเดลังพัน เพลงเป็นเจ้า มา
แม่น
ให้มาไล่ก็
ปาน
ให้มาไล่เยอะ
FC ตัวนี้คือจะทุ่มคำมาไล่คักแท้
สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
โอ้ปาดมาไล่มันเป็นปาดพ่อประวานสอสอ
เอ้ย
วานสอสอไหม
เออ
เดี๋ยวพอสัมภาษณ์เราเที่ยงหยังมาจบไปไปจบไปนี่ โอ้พระท่านจบยังดนตรีอยู่ โอ้ตอนนี้เพิ่นแบบที่ว่าเสียงบ่ออก YouTube บ่ได้หน้าครับพี่น้องเพิ่นได้ฟังผู้เดียวเพิ่น แต่เดาพากันอยู่นี่สี่คนว่าจะเป็นซุปเปอร์เนียงบักโบดขี้โผไงน้องแพนพ่อใหญ่หม่องพ่อใหญ่สี พ่อใหญ่เหียนเดาเพลงบ่ถือก็จักร้องเพลงหยังโดนี่
นี่แต่ว่าเขากล้องเขากล้องเนาะ
อันว่าหีแดงแม่มันว่านี่เพลงหีแดง
มันหยัง เดียว
เอาว่าถ้า
ฟังลำเพลงนี้ ไอ้มันพึ่งบึ้งบ่ได้ ทำมาไอ้หัวใจ ไปมา เป็นสัญญา ห่างหลัง พังทางพอเสียอาย
สองเพลงสุดท้ายนี่ผู้ใดเดาได้ว่าเพลงใดพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาเด้อครับ
ไอ้ไว้
คอมเมนต์มาเลยครับผู้ใดตอบถูกครับพี่น้อง
มา
นี่ครับเพลงนี้ก็เพลงหันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิออกร้องเพลงใดครับ เอาปฏิฟ้อนก็ฟ้อนปฏิที่ไป เนี่ยสว่าเฮาบ่ได้ยินดนตรีนำเนาะ
แม่น
โอ้ป้าเด้อ
มันคันเฮาบ่ได้ยินมันก็จักสิรู้จักว่าเพลงใดแหล้ว
นั่นแหละเพราะว่ากันเปิดให้ได้ยินเฮาก็สิเสียลิขสิทธิ์
อืม
ติดลิขสิทธิ์แต่นี่แหละแม่นดังเดาคือเก่าพี่น้อง
ไอ้สาวไอ้บอลบอมนะ ไอ้มามรักรักมาเลื่อนเงินไป มายังเผาเจ้าบืน
คอยว่าหมดประเทศที่เดาเพลงถือว่าเอาเพลงนี้
เรื่องห่างงา
เอาเพลงนี้นะเอา
พอลอ ปืนจน ไอ้มัดโลมาถือ
จักไปได้ร้องแล้วบาดนี้ก็บ่รู้จัก
ไว้กาย
ร้องเลย
มีจัดเลยว่าจักน้ำเลย
บังวัดลองบางนองไป เสียงเราก็ใส่
คุ้นหูมันเนาะ
โลปัญญา ก็
แม่นพี่น้องพยายามจำไม่ได้ครับท่อนทีมใดมันสิคือใกล้เคียงให้พากันตอบลงน้ำคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ
ว่าไหน ว่าเราใส่ว่าหลังพ้น ไม่เอาไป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 ของพี่ใจหาของพ่อ
ว่ามันอันสวดอภิธรรมสิให้นี่
เพียงนี่แหละเนาะ
ใจว่าใส่ใบหากัง ปลาพังไปผมก็ไปละคนซา นั่งมา
ปานกูเบิ่งเก๊กเด่นอยู่รถหาแดกดาบมึงเอ้ย
ใจ ไป พันแค่วันทนเอาเบอร์พันคนเอาไปมันทั้ง โซ่
อ่า
โยนะสา บางลำมาเพียงนี้มาเพียงจะคือบ่ได้ไปมา บักแม่งเอ้ย
เพลงหยุดสต็อปมือมันไปถึงด่าเพลงพี่น้อง
ลำปาล เวลตา
มือไปถึงเพลงสต็อปด่าเพลง
สา
เอาไฟสีเจ้าว่าหมอลำหรือเพลงเอา
ว่าเป็นลำเลยเดี๋ยวนี้
เขาต้องถามคำตอบแทนสุดท้ายก็ได้ดอก
บาดสุดท้ายจังถาม ฟังอยู่เดี๋ยวคืน
โอ้ยบอกกัง
เอา
โอ้ยว่าว่ากัง
นั่น
โอ้ยเราหมอพี่แมงดังออกมาฮักนั่น จะใจมา บัง เป็นว่าหัวใจ
อีไปเดาถืกพี่น้องเอ้ย
เบอร์ฮักมา เอ้ย เอ้ย
ป้าลูกคอมันก็เก้าชั้น 10 ชั้น
จบไปนี่ จบไปนี่
พรอภิรดีก็แพ้ได้ลูกคอ
เสียงนี่จบแล้วนี่ บ่ตวงไปนี่จบ
จบไปนี่
เดาพร้อมพี่น้อง ผู้ฟังก็งง ไปสิถามไปจบไปเพลง
จบไปเพลงนี่ จบไป
เอา กูเริ่มกองเขาขาแม่ก่อน
เอา
สิลำกองเขาขาแม่ป่ะนี่
เอา กูสิฟังว่ากูอยากได้
กองเขาขาแม่ ขอนแก่น
เกือตีนบ่ เอาดนตรีมานี่ เปิดได้ขอนแก่นบ่ได้หยัง บ่ต้องหาแต่ใส่หู บัดนี้บ่ต้องใส่หูเด้อ ขอนแก่นเด้อ บัดนี้เด้อ เอา เดี๋ยวก่อน เอาเลย เริ่มเลยลูก ครับ มื้อนี้เพิ่นมาในรับบทก็เป็นการใช้พี่น้องในเรื่องกองข้าวน้อยฆ่าแม่
อีปุกลุก
ปุกลุกสิตายบ่ตาย มื้อนี้ก็อยู่การใช้แหละครับ ผู้สิฆ่า เชิญรับชมรับฟังนะครับ ลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นครับพี่น้อง
นี่อีปุกลุก
มันม่วนครับ
นี่เด้อ ให้กูเป็นอีปุกลุกเด้อ
บ่ บ่ บ่
ฮะ
บ่
ให้กูเป็น
กูก็เป็นนักเชียร์
โอ้ย
บ่ ผู้ลูกก็ได้ ผู้ลูกก็ได้
บ่ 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 ว้าว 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 แม่ลูก
โอ้
นำกัน
ย่านอีปุกลุกฆ่าติ โอ้ย โอ้ย เอามาเลย
เอาไปดิ
แล้ว
เอาแล้ว
โอ้ย มา โอ้ย วันคนน้อย โอ้ย คนแม่
โอ้ย น่ากลัวสั่นนะ
เอ้ย น้อง
ตอนนี้แม่กำลังยากนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ ตอนนี้บักทองกำลังไถนาอยู่ท่งอยู่ท่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้จ่มให้แม่เด้ครับ ตอนนี้กำลังจ่มให้แม่ ว่าแม่ไปหยังกินน้ำ สมมาส่งข้าวยากแท้ มันยากเฮ็ดหยังอยู่ เฮ้ย บักทองเด้ สวยง่ายบายแก่แล้วบ่เห็นเอาข้าวมาให้
โอ้ยน้องนาง โอ้ยนา
คอยระวังงัวน้อยออกอยากกินน้ำ
ง โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ป้าลูกพ่อแม่
เอว บิด
เอาก็แล้วเขาอิงกระบดอยู่พี่น้องโอ้ย
เฮ้ย
จะมันกูบ้าคักน้ำมึงเนาะ
บักแมวเห็นว่ามึงมา
บักแม่เฮ็ดหยังนอกคือมาพะนะ
ผ้าแล้วไปมันหาแตก
อดเอาว่าเป็นที่ฮะ
โอ้ขึ้น
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้อีแม่เฒ่าๆมึงยังส่งเขาซ่าแต่กองเขายังกองเขายังกองเขายังเอากิน
นั่งลงนี่ นั่งลง
ฮะ
นั่งลงอยู่นี่
เอาท่ายไปหาไปมองท่า
เอากล้องกะกล้องใหญ่แต่เด้นี่บักละ
โอ้ย่านตายเอากองไงมาเลยว่ะ
มาสวยกะ จำแก้ว
แต่ว่า
มาเขียวออกโอ้นี่
ไว้
บทบาทก็ต้องตายเก่าได้ล่ะเป็นตีกองไงก็ตาม
ไล่ขาเมียมึงเอาเมียมึงมานี่
แก้วกินแล้วคือเก่า <laughs> จะเกี่ยวได้จำ
มึงเป็นยัง
ฮะโอ้ยแม่
มึงรู้จักไหมแม่บ่
เออ
ปกติชอบ
เออ
แล้วมึงตาย
โอ้ย
ตายที่บ้านที่มึงก่อน
เอียดว่ามันกองน้อยๆหรอกกองใหญ่ๆโอ้
เออ
ย
แม่คันไถตีแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยตีแม่ตายแล้วบัดนี้ ป้าดกินคือเขาแต่ไปละว่าสอนตอนนี้ไปเล่นน้ำบักนั่นก็บ่เฮ็ดจังซี่เด้ <laughs> แมวลากเขามีจังซี่
โอ้กินเขาได้บัดนี้กินเขายังกินเขายังบ่หมดได้บัดนี้
บาดนี้ บาดนี้บาดนี้กินข้าวแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วบัดนี้เพิ่นจะคิดได้ว่าเพิ่นยังคือขาแม่เด้เรียกตนแม่เด้ให้นำแม่เด้บาดนี้
เออ มันจะเรียกตนแม่เพิ่นได้บัดนี้
เออเรียกตนแม่เด้สิไปกอดแม่เด้บัดนี้เด้อ กินข้าวแล้วโอ้บัดนี้
ว่าอิหยังก่อน
บทบาทที่ว่ามีเลย
บ่ไปกินแล้ว
ป้าดตัวพี่น้องบ่มีเลยนี่ไปเล่นแมวล่ามันก็บ่เล่นจังซี่แม่
กินเขาพร้อมเลยไหม
กินข้าวได้แม่ส่วนแม่ก็ตายไปถือคันไถแม่ กวางเขากวางยังไงมาย่านเจ้าของตายก็ลูกยังขาคือเก่าอยู่แม่
เออ
ในเลี้ยงมันต้องตายเด้
เออ
ยายแม่แม่บักท่องก็ต้องตาย
โอ้แค้นได้บัดนี้กินเขาบ่อิ่มบ่หมดได้บัดนี้อิ่มก่อนได้บัดแต่เบิ่งเพียง
มานี่ จังไปเหลียวเบิ่งแม่ได้สิเพิ่นสิเหลียวเบิ่งแม่ว่าอู้กูขาแม่ได้ให้นะแม่โศกสิเด้บัดนี้มันสิเป็นบทโศกเด้บัดนี้
อืม เออ โอ
มัน้เป็นเลี้ยงตามเล่ามันเด้
เฮ็ดคือแต่ละไง
ห่วย นั่นแน่ไปสิงน้อยเบิ่งแม่แล้วแม่กูคือตายพะนะเพิ่น
ชี้ตาหน่อย
เรียกตัวแม่เด้บักท่องสิเรียกตัว้แม่บทบาทมันเป็นซั่น
โอ เฮ็ดดีแต่ว่า สิ่งตาน้อยเนี่ยมึงเมียไวๆอยู่
เบิ่งแม่ตัวเฮ็ดขึ้นในหนังเลยบ่
คือ
คือในหนังเลยเด้ แม่ก็นอนตายอยู่พุ่นแล้วตายตาบ่หลับซะเพราะว่าลูกคิดนำลูกหลาย
เออ
ผู้แม่ก็ได้
บัดนี้สิไปกอดเมียแต่เบิ่งแต่มันกินข้าวยังบ่หมดเด้บัดนี้
เออเนี่ยเริ่มเลยเริ่มสิล่ำกอดแม่ได้บัดนี้
เริ่มบ่ได้บัดนี้
แม่นบัดนี้เริ่มล่ำเรียนต่อก่อนบัดนี้ขึ้นมาได้บัดนี้โศกคิดว่า
เอาไปหาแต่ก่อน
คือขาแม่สิได้บัดนี้ เบิ่งกองเข่าบัดนี้
ป่วน กินข้าวกินไปไม่อิ่มซะแล้วบัดนี้
อิ่มแล้วบัดนี้แม่นกินก็กินบ่หมดกองเข่ายังยังอยู่เปิดเบิ่งก็ดูเปิดเข่ายังหลายบ่
ข้าวยังหลายอยู่เด้
เอาพุ่มกลับไปเปิดเบิ่งก็ดู แม
นี่กินก็บ่หมดแล้วข้าวยังได้หลายอยู่แล้ว
่นเข่ายังยังหลายบัดยำ แม่มาว่ามึงเฮ็ดหยังอยู่มึงนำมาส่งเข่าแท้
ตาย
ขาอีนี่ก็นะขาแม่จังตายบ่จังคิดนำแม่ได้บ่นี่
ขาแม่ คือเราสิไปกอดแม่สิให้ให้ได้บ่บัดนี้
ให้ล่ำโศกล่ำใส่แม่ได้บ่นี่ มันเป็นจังซั่นตามเลี้ยงมัน
นั่น
พี่น้องเอ้ยฟังม่วนๆกับเสี่ยอ้อตัวนี้พ่อกินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวบ่หมดพี่น้องตาเพ่งเลี้ยงที่แม่คิดนำแม่ได้บ่สิไปกอดแม่ได้พี่น้องแม่ไปเฮ็ดแม่ข่อยซั่นนี่พี่น้อง
ไห้แล้วบ้านนี้ ไห้แล้วบ้านนี้
โอ้ยไห้แล้วพี่น้องครับโอ้ยครับพี่น้อง ไห้นำแม่แล้วพี่น้องเอ้ย
ไห้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ปาดสุดพี่น้องครับ
เอื้อนแม่นะแม่ลูกเอื้อนแม่นะ
แม่กับผู้ตายแล้วโอ้ยพยาธิน้ำตาจะสิพังน้ำบ่
โอ้ยน้ำตาออกได้เลยบ้างเนี่ย
โอ้ย เจ้า
โอ้ย
บริพยาบาลไทยบ้านยังมาพ่อเดี๋ยวบักท้องมึงขาแม่ที่ท้องมาดิ
บักท่อง มึงขาแม่ของมึงเตี่ย
โอ้เดี๋ยวกำลังสูงอยู่ผม
เฮ้ย มึงไปยังขาแม่
ขอลอง โอ้ยตัวบักท้องให้ครับแล้วกอดแม่แล้วมัน้
โอ้ย โอ ยบักอันนี้แม่
ปาดโอ้
อุตส่าห์แม่เอาเขามาส่งแม่
ดาสมบทบาทเลยพี่น้องครับกินข้าวอิ่มแล้วให้นะแม่เบิ่งน้ำตากระพังพี่น้อง
โอ้
กอดแม่น้ำกอดแม่น้ำลูก
ย น้อย
โอ้ล่ำใจแม่ยึดตัวแม่ได้ซึ่งเรียกว่ากูยังคือขาแม่ได้ เพราะว่าจะหิวข้าวแห้งย่านเจ้าของบ่อิ่ม บัดพ่อกินแล้วกินได้บ่ได้หลายซ้ำคืดน้ำแม่แล้วให้น้ำแม่
ขึ้นน้ำเมีย ยำเข้าไปก็แค้นข้อไป
โอ้ โอ้พอคุณแม่มันหลายแต่ดิ
แม่น
เดี๋ยวหลักขนาดเด้แกก็เลยเสียใจแห้งอยู่เลย
ลูกลูกหลานลูกเร็ว
โอ
ลูก
้โอเคจบครับ